ยังอยู่กันที่สหรัฐนะครับในเรื่องของการให้วัคซีนนะครับสำหรับการป้องกันโควิด -19 โดสเดียวครับ สำหรับที่ประเทศสหรัฐนะครับในเรื่องของการอนุมัติวัคซีนโควิด -19 ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันสำหรับกรณีฉุกเฉินเปิดทางให้ประเทศที่มีวัคซีนตัวที่ 3สำหรับการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ซึ่งฆ่าชีวิตชาวอเมริกันชนเนี่ยมากกว่า 500,000 รายแล้วนะครับ วัคซีนโดสเดียวนี้นะครับมีประสิทธิภาพสูงมากในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 อาการรุนแรงนะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยรวมถึงป้องกันตัวกลายพันธุ์ใหม่ๆด้วยกับคำกล่าวของสำนักงานอาหารและยาแห่งชาติสหรัฐหรือ FDA ก่อนไฟเขียวใช้ในกรณีฉุกเฉิน ทางด้านโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐนี้นะครับมีการขานรับความเคลื่อนไหวดังกล่าวระบุเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับชาวอเมริกัน และความคืบหน้าที่น่ายินดีนะครับในความพยายามของเราเนี่ยสำหรับนำพาไปสู่ให้วิกฤตนี้สู่จุดจบซึ่งอย่างไรก็ตามนี่นะครับเขาได้มีการเรียกร้องอเมริกันชนเนี่ยให้อยู่ในความระมัดระวังต่อไปภายใต้ข้อจำกัดต่างๆสำหรับการต่อต้านไวรัสนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการเว้นระยะทางสังคมพร้อมเตือนว่าตัวกลายพันธุ์ใหม่ของไวรัสเนี่ยยังคงอยู่เป็นภัยคุกคามแต่เราเนี่ยไม่สามารถปล่อยให้การ์ดตกหรือทึกทักได้ว่าเราเนี่ยได้รับชัยชนะแล้ว พูดถึงวัคซีนกันหน่อยครับตัวที่3เนี่ยนะครับถูกมองว่าเป็นหนทางที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับในการพยายามยกระดับอัตราสร้างภูมิคุ้มกันในสหรัฐเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับ 500,000 กว่าคนซึ่งในการทดลองทางคลินิกกลุ่มใหญ่ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่นะครับมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้ออาการรุนแรงในสหรัฐถึง 85.9% ส่วนในแอฟริกานี่นะครับมีอัตราประสิทธิภาพในการป้องกันติดเชื้ออยู่ที่ 81.7% และ 87.6% ที่บราซิล ที่สำคัญนะครับผลการวิเคราะห์ของกลุ่มประชากรต่างๆนานาเนี่ยพบว่าวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีประสิทธิภาพไม่ต่างกันในทุกกลุ่มอายุเชื้อชาติหรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ โดยวัคซีนของสถาบันนี้เนี่ยนะครับเป็นวัคซีนตัวที่ 3 ที่ได้รับไฟเขียวจากสหรัฐต่อจากวัคซีนของไฟเซอร์และของโมเดอร์นาที่ได้รับการอนุมัติในกรณีฉุกเฉินตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงตอนนี้นะครับก็มีประชาชนชาวสหรัฐแล้วมากกว่า 63 ล้านคนขออภัยฮะ65 ล้านคนที่ได้รับวัคซีนแล้วนี่อย่างน้อย 1 โดสของทั้งไฟเซอร์หรือไม่ก็ของโมเดอร์นาอย่างไรก็ตามเนี่ยวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั้นเนี่ยต่างออกไปนะครับเนื่องจากมันเนี่ยใช้เพียงแค่โดสเดียวและสามารถจัดเก็บไว้ในอุณหภูมิตู้เย็นทั่วไปได้มอบความได้เปรียบทางด้านโลจิสติกและในทางปฏิบัติ วัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยดูเหมือนจะมอบการป้องกันปกป้องเนี่ยนะครับน้อยกว่าวัคซีนปริมาณ 2 โดสของไฟเซอร์และโมเดอร์นาได้ ซึ่งต่างมีประสิทธิภาพต่อต้านอาการป่วยต่างๆ จากนานาการติดเชื้อโควิดในสายพันธุ์เดิมนะครับราว 95% อย่างไรก็ตามนะครับวัคซีนทั้ง 3 ตัวเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าสามารถป้องกันอย่างสมบูรณ์ต่อการเสียชีวิตและการติดเชื้ออย่างรุนแรง รวมถึงต้องเข้าโรงพยาบาล ทางด้านบริษัทเนี่ยมีการแถลงนะครับว่าพวกเขามีเป้าหมายในการส่งมอบวัคซีน 20 ล้านโดสในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม และ 100 ล้านโดสในเดือนมิถุนายน แม้สหรัฐเนี่ยกำลังผลักดันให้ร่นเวลาให้เร็วขึ้น ซึ่งทางด้านจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี้ใช้ไวรัสอะดีโนนะครับเป็นตัวนำพาคำสั่งทางพันธุกรรมเข้าสู่เซลล์ของมนุษย์ เพื่อกระตุ้นการตอบสนองของภูมิคุ้มกันตอบโต้ไวรัสเป้าหมาย กรณีนี้เนี่ยก็คือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั่นเอง ก็ต้องดูให้ดีนะครับระหว่างไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยปัญหาของโลจิสติกของ 2 วัคซีนสาย2ตัวนี้นะครับมีปัญหาคือในเรื่องของอุณหภูมิ ซึ่งต้องใช้อุณหภูมิในการติดลบถึง-7 องศาในการขนส่ง เพราะฉะนั้นปัญหาก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจอห์นสันกับจอห์นสันจึงตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้วัคซีนเพียงแค่โดสเดียวในขณะที่โมเดอร์นาและไฟเซอร์เนี่ยต้องฉีด 2 โดส อันนี้คือความเคลื่อนไหวของสหรัฐนะครับแต่ถ้าพูดของไทยเนี่ยจะเป็น 2 วัคซีน 2 ตัวนั่นคือแอสตราเซเนกาและซิโนแวคนะครับ
WeR News ข่าวในมือคุณ